สวัสดีครับ ร้านอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ ร้านเราอยู่โซนร้านปลาหรือว่าโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ กำลังจะ สางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องไจแอนท์อลาสกันมาลามิวนะครับ น้องมีความ ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดต้องเทียบกันนะ ใหญ่ไหมครับ น้องวินนี่นะครับ น้ำหนัก น่าจะอยู่ราวๆห้าสิบกิโลนะประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะสางขนให้แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ ร้านอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว เราอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ทุกที่มีกัดสะบัดเหวี่ยงวีนและหมดนะครับติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันที่เบอร์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย จองคิวนัดหมายกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับรายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสางขนตัดขนน้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ หลังจากพี่ช่างลูกตาลนะครับสางขนที่เป็นสังกะตังติดตัวน้องออกมานะครับได้ก้อนได้กองขนาดนี้เลยเห็นไหม แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรนะครับขึ้นทรงไว้ก่อนที่จะไปอาบน้ำ นะครับ เป่าไดร์แห้งแล้วก็จะมาแต่งละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขนที่ตายแล้วที่ยังติดอยู่กับตัวแบบนี้นะมันจะเก็บความชื้นสะสมไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับ เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังได้นะครับไม่ควรจะ ให้มีก้อนสังกะตังแบบนี้เยอะๆนะควรจะแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ เพื่อเป็นการลดการเกิดก้อนสังกะตังที่ผิวหนังนะครับ แล้วก็ช่วยลด
น้องไม่ยอมให้สางทำยังไงคะ
ถ้าน้องไม่ยอมให้สางพี่ช่างทำไงครับ
พี่ช่างก็เอาไว้ง่ายๆมันเป็นหมาลูกค้าคือลูกค้าทำเองไม่ได้พี่ช่างก็ต้องทำให้จะเรียกว่าขัดใจน้องหรือว่าบังคับทำ
อืม
จะใช้หลอกล่อเหรอก็บ้างหลอกล่อบ้างบางตัวหลอกล่อได้ก็จะหลอกล่อบางตัวหลอกล่อไม่ได้มันก็ต้องใช้วิธีเอ่อ คำว่าฝืนใจทำหมายถึงฝืนใจน้อง
อาจจะมีคนช่วยจับนะครับถ้าอยู่ที่บ้าน ให้มีคนช่วยจับหรือว่าใส่เป็นคอลล่าแบบนี้นะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้องหันมางับนะครับแล้วก็สางขนเพื่อที่จะสางขนน้องให้ได้แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้จริงๆก็นั่นแหละครับต้องพึ่ง ช่างมืออาชีพทำให้นะ เข้าร้านอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับเพื่อที่จะสางเอาก้อนขนสังกะตังสะสมเนี่ยออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นก้อนมากๆเกินสางแล้วอาจจะได้โกนขนแล้วเลี้ยงขนใหม่นะ ถ้าเข้าร้านบ่อยๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะสางได้นะครับ ไม่ให้เกินสามเดือนครั้ง แต่ให้ดีเลยก็คือเดือนละครั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องอาบน้ำแต่งขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างลูกตาลสางขนไจแอนท์อลาสกันมาลามิวเสร็จแล้วแล้วก็ตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะครับ เข้าส่งแล้วเห็นไหมครับ เราสางขนที่เป็นก้อนสังกะตังที่ติดแน่นอยู่กับตัวออกให้แล้วนะครับ เพื่อที่จะ แยกขนที่เคยติดกันเป็นแพนะครับ ตอนนี้ขน รูปจับดูแบบนี้เห็นไหม แบบนี้ก็ก็ มีความรู้สึกว่าขนไม่ติดกันแล้วนะ ตอนมาที่แรกๆก็คือถ้าจับแบบนี้เราจะรู้เลยนะครับ ว่าขนมันจะติดกันเป็นแพ มีสางขนแล้วก็ตัดขนลงกรรไกรให้ทั้งตัวแล้วนะครับ เพื่อที่จะลดการสะสมความอับชื้นนะครับ ที่ผิวหนัง ที่ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ขนที่ เป็นสังกะตังติดแน่นนะครับ มันจะทำให้ เก็บสะสมความร้อนในร่างกาย ทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ หรือว่ามีการสะสมเห็บหมัดได้ เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะดูแลง่าย อาบน้ำเป่าแห้งไว รักษาความสะอาดได้ ลดกลิ่นอับได้ด้วยครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ อยากให้ดูความแตกต่างระหว่าง ไจแอนท์อลาสกันมาลามิวนะ ตัวนี้กับ ไซบีเรียนฮัสกี้เห็นไหม อันนี้ตัวเต็มที่ทั้งคู่นะครับ ไซบีเรียนฮัสกี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไม่เกิน สามสิบห้า นะ ประมาณนั้น ส่วนไจแอนท์อลาสกันอันนี้ ห้าสิบ น่าจะ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบ หรือ หกสิบ กิโลนะ ประมาณนั้น ขนาดของเขาใหญ่มาก อันนี้ตัดขนแล้วก็จะดูขนาดตัวเล็กลงหน่อยนะ แล้วก็เขาอายุเยอะแล้ว ตอนช่วงหนุ่มๆนี่น่าจะ หกสิบ นะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อแน่นมาก โครงร่างใหญ่ เทียบให้ดู เห็นไหมครับ ยืนใกล้กันละ ไจแอนท์อลาสกันมาลามิวใหญ่กว่า ไซบีเรียนฮัสกี้เยอะเลย โอเค ฝากไว้คลิปนี้ส่งออกไว้สำหรับเท่านี้นะครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ช่างกำลังอาบน้ำแล้วก็ขัดถูให้กับน้องนะครับไหนขอดูแชมพูพี่ช่างหน่อยครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนจะใช้เป็นแชมพูสมุนไพรนะครับ ที่พี่ช่างทำเองเป็นสูตรสมุนไพรล้วนๆเลยนะ ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ เป็นสูตรของช่างลูกตาลนี่เลยคนนี้เลย กวนแชมพูเองเลยนะครับเป็นคนคิดค้นสูตรขึ้นมา ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามครับ การใช้งานก็ใช้แชมพูหนึ่งส่วนผสมกับน้ำสิบส่วนนะครับ เพื่อที่จะลดความเข้มข้น เวลาที่ใช้ก็จะได้สะดวกด้วยครับ
น้องตัวนี้
ผสมน้ำก่อน
น้องตัวนี้เคยเป็นผิวหนังมาก่อนนะคะ คราวที่แล้วก็ยังเป็นผิวหนังอยู่ แล้วล่าสุดก็ตอนนี้ณปัจจุบันคือ ไม่มีแล้ว
อันนี้อาบน้ำกับเราตลอดนะครับเราดูแลให้ ใช้แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านเราตลอดสุขภาพผิวดีขึ้นแล้วครับ น้องอลาสกันน้องไจแอนท์อลาสกันมาลามิวนะ น้องวินนี่อาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ทำให้สุขภาพผิวหนังและขนดีขึ้น ขนร่วงน้อยลงแล้วก็ทำให้ ผิวหนังที่เคยมีแผลผิวหนังก็ น้อยลงนะครับลดลงมากเลย ครับ อย่าลืมนะครับสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพรร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณครับ